คนติด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Skywars ไม่ได้เล่นนานเลย
เอ่อ
ตอนนี้ช่องเราเดินทางมา ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม ช่องผมก็มาไปตามร้อยคนแล้วก็เยอะมากๆ สามปีแล้วเออ
ทุกคนครับตอนนี้ผมจะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับผมจะทำตัวให้โมโหน้อยลงผมจะเป็นคนใหม่ไหมครับไม่ใช่เหมือนปีที่แล้วที่ชอบพูดคำหยาบแล้วนะฮะ
ชอบพูดคำหยาบแล้วคลิปเสียทุกคลิป
อ่าผมจะไม่พูดแล้วนะฮะ
นั่นแหละ ขอให้เป็นจริง
โอเคไหมน้ำมนต์พวกเราสองคนจะไม่พูดคำหยาบตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
ฮะคือห้ามห้ามอันนี้ห้ามเลย แล้วใครเดินแถวนี้วะ
ไปกันเพื่อน สองหนึ่งไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่งก็ไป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  เริ่มเลยอืมเราจะไปทวีปไหนดี
ทวีปสกิบิตี้
เราเราไปทวีปแอนตาร์กติกาไปสู้กัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปสู้กันแย่งน้ำแข็ง อะไรไม่เอาโอเค
เราอยู่สีเขียวนะทุกคน
สีเขียว
สีเขียวสเกียวสกิบิตี้
มิชโมกิโม
นี่
ว้า เห็นในมือไหม
เรามีกี่คนเนี่ย
เห็นในมือไหมกูถืออะไรอยู่
เรามีสี่คน
ฉันถืออะไรอยู่ เห็นไหม
ถือถือหมัด
นวม ต่อยผมเปล่า
เพื่อนถอดหมวกเพื่อความหล่อหล่อเก๋าแล้วสกิปเดา
ถ้าไม่อยากโดนต่อย กดไลค์แล้วกดติดตามซะ
ถ้าไม่อยากโดนฟันด้วยคาตานะที่มีออร่าขี้หมาติด
เอ่อ
กดตามจ้ะ
เหลืองมาไหม บอกคำหนึ่ง
ไม่มั้งแค่ขี้หมาเองเพื่อน
คำว่า ขี้หมาคำว่าขี้มันถูกแบนนะเพื่อน
โอ้นั่นเปิดคลิปก่อน
ไม่เป็นไร เซ็นเซอร์ได้ เซ็นเซอร์ได้อยู่ดี โอ้ เดี๋ยวเพิ่งสังเกตได้เลยว่า อืม ความสามารถถ้าเกิดเราถอดหมวกตั้งแต่เนิ่นๆ เราจะสามารถเปลี่ยนหมวกเป็น เฮ้ย เห็นในมือเราไหม <laughs> เราถืออะไรอยู่
ถือถือหมวก
ถือหมวก <laughs> ถือหมวกได้อะคิดดู โอเคมาต่อ หลังจากมีคนเดินผ่านแถวบ้าน
แล้วมันก็ขังอะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยจะขุดทำไม
เออหรือเออโทษที
ไอ้สกิบิดี้
ไปไปลุยแบบ อย่างหนึ่งอืมเอาแป๊บแป๊บถอดหมวกแล้วใส่ใหม่ อืม แล้วก็ถอดอีกที อืมเอาอยู่ดีก็ใส่ นี่ไม่ใช่ละ สีฟ้ามันหนึ่งหนึ่งเปล่า
เพื่อนเราไปสีเหลืองไหม
สีเหลืองเหรอ
เอาตายหมดแล้ว
เหลือคนเดียวเพื่อนเราไปบุกสีฟ้าไหมเรามีบล็อกสิบห้าอัน
เรามีบล็อกเสียงอุ๊ย
ขามัน yes sir มาสิวะ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้แกก็มาไม่ได้ละ
เพื่อนกูมี
เออเชี่ย
ไอ้เพื่อนเรามี เอ่อเหรียญเงินหกสิบแปดเอ้ยเจ็ดสิบแปดอัน
มาดิวะ มาหนึ่งนะเปล่าฮะ
ไม่
ไม่หมายถึงไอ้ฟ้า ไอ้เชี่ย
เพื่อนตอนนี้เราเกาะเพชรแล้วนะ
ชิตแมม เฮ้ยมาหนีมาหนีโอ้ยหมัดมันระยะใกล้อ่ะ เอ้ยแต่อย่างน้อยก็ทำให้คนล่วงได้เออล่วงสามคนเลย
เอ้ย
เออ
ทูโนมาก
แล้วก็ล่วงไปอีกคนหนึ่ง เพราะความโง่
เพราะความโง่เขาสเกลบิดี้ เพื่อนเอ็งดูเกาะเราดิ
อะไร ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้กรอบเพชรเหรอ
ใช่
เก็บมาตอนไหนวะ
เมื่อกี้อ่ะเราไปฆ่าคนมาเก้าสิบกว่าคน
เก็บมาตอนนี้แล้ว ดูที่ขุดกูดิ ที่ขุดกู
ล้อเล่นเพื่อนโม
เอา
โม มึงมาสิ
แล้วไปบุกสีเหลืองไหม
เอ้ย คุณมาสิครับ
ถ้า
เอ้ย
ถ้าเกิดอยู่ดีๆมันเกาะเบลล็อกทำไงอะ
อีอีอี
ถ้าอยู่ดีเกาะเบลล็อกมันทำไง
จะตายจะตายเลือดยี่ห้าเลือดยี่ห้า
อ๋อ
เลือดยี่ห้าเลือดยี่ห้า
แต่ว่าเยซูแล้วมั้ง
จะตายสามเอ็ดเลือดสามเอ็ดไปด้วย
สับเอง
ไปด้วย
มานี่มาหนึ่งหนึ่งนี่มา มา
มาตีกับข้าพเจ้านี่มา
มา ข้าพเจ้าอยากต่อยเจ้า ข้าพเจ้าขอ
ข้าพเจ้าขอ
ขอข้าประนามเจ้า สีเขียวเออมันต้องงี้ดิเพื่อน เราจะไปกอบกู้เอกราชด้วยระเบิดมากกว่าสิบหกนัดไม่ใช่ละได้แค่หนึ่งอันตอนนี้
ระเบิดนิวเคลียร์
หมัดเมาหมัด
เมาหมัด
หมัดเมาพร้อมกับระเบิดเมา ระเบิดเมาโยนทีคุณจะติดสถานะ เมา
เมา มึงคิดเหมือนกูเลย
เมา
สถานะ
เมา
แมวเมาเมาแมว
เมาแมวมานี่มาหนึ่งหนึ่งนี่ว่ะ
เพื่อน
มาหนึ่งหนึ่งขับบอย
เราไปตี
ขับบอยเอ้
เราไปตีกับสีแดงก่อน
ย แล้วไปตีสีฟ้าก่อน เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกต สีฟ้าป้อมแตก สีฟ้าป้อมแตกนี่ว่ะ
แดงเหลือหนึ่งคนเอง
เรียบร้อยตายหนึ่ง
เพื่อน
ไอ้หนึ่งคน
มาบุกแดงปะ
ไม่เพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนตอนนี้กูจะไปหาพระเยซู
แล้วมึงไปอย่างตอน
ไปแล้วเพื่อน พระเจ้ารออยู่จากนั้นก็ถีบกูลงนรก
เออไม่ เกาะเบล็อก is is
โอ้โหเชี่ย สีแดงมันเหลือหนึ่งอะไปบุกไหม ไปบุกไหม เลงเมื่อกี้เองทักว่าอะไรนะ ไปบุกสีแดงไหม เอ
ไปฆ่าสีแด้ง
ย ตุยตูนมัน แกตูนมัน แล้วทำไม
ตายแล้ว
เพิ่งสังเกตนวงปูยังเป็นไม้อยู่เลยอัปเกรดแบบ
ตัวเย่สกเบเด้เดเดลแล้วเพื่อน
ไม่แน่เกมนี้อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากมวยไทยก็ได้อาวุธนี้
ปึ้งนึ่งนึ่ง
มวยไทยจากสกอร์เปียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เพื่อน
เจอข้าศึกอยู่ในละแวกนี้ ข้าพเจ้าจะฆ่าเจ้า
ข้าพเจ้าจะฆ่าเจ้า
จากนั้นก็ลงหลุมไปหานรก
ไปก่อนข้าพเจ้าอีก
จากนั้นก็เกิดใหม่ สรุปนรกไม่ต้องการกู อ้าว
อ้าว
ง่ายอย่างนี้เลยอ่ะ
ไปต่อครับ
อีกรอบอีกรอบ
อีกสามรอบ
เอออะไรนะ
ห้ารอบนะคลิปละห้ารอบนะครับ
เออคลิปละห้ารอบเออ
ทุกคน
เออคือใช้เวลาไปหกนาทีถ้าเกิดตาพวกนี้ใช้เวลาไปหกนาที
สามสิบนาที
แล้วเหลือเวลาเล่นอีกแค่สิบแปดนาทีนะเพื่อนแล้วเล่นได้อีกสามรอบ
ถ้าเราต้องการให้มันจบเร็วที่สุด
แล้วต้องเล่นทุกๆอันภายในหนึ่งนาที
ไม่น่าใช่
ไม่น่าทัน มานี่หมัดเมาจะฆ่าเจ้า ได้ก่อน
ได้ก่อน
อย่าอย่าเพิ่งเถียงก่อนที่จะโดนทัวร์ลง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงมันพิมพ์
เพื่อนถอดหมวกสิ
สีแดงมันพิมพ์โกรธอ่ะ มันพิมพ์ทำไมวะ
เพื่อนมันน่าจะสร้างบล็อกม่วง ดูทรง
บอกมัว ไข่เรา
อืม
ไข่เราปลอดภัยดีพร้อมกับยุงที่ตอมเราต่อเนื่อง
ใช่
อืมตอนนี้สีเขียว
six seven ไม่ไม่ไม่ six nine
เดินผ่าน เออ เออ คืออย่าเอามีมสองพันยี่สิบห้ามาเล่นได้ไหม ตอนนี้สองพันยี่สิบหกแล้ว
เราคิดถึงนายนะ สองพันยี่สิบห้า
เพราะว่า เป็นปีที่เก๊ที่สุด
เราคิดถึงนายนะสองพันยี่สิบห้า
และเป็นปีที่เกรียนที่สุดในโรงเรียน
ใช่มันก็เขียนจริง และเป็นปีที่คิดถึงมากเป็นความทรงจำที่ดีที่สุด
ทำไม แต่ปีที่ทุกคนที่คิดถึงที่สุดก็คือปีสองพันยี่สิบหก
ฮะ
ใช่
อันนี้ปีสองพันยี่สิบหก
เออไม่ใช่ดิปีสองพันสิบห้า เออปีสองพันสิบหก
ใช่
อะไรแหละคิดถึงสุด เพราะตรงนั้นเป็นยุคแรกๆเลยที่
โรบอกเกม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นยุคแรกๆที่คลิปหลายๆคลิปนั้นเกิดขึ้น
ใช่ และ
และกูตอนนี้ก็กำลังลงคลิปอยู่ซึ่ง กำลังอัดสีเขียวครับเมซี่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 เรียบร้อย
อากาดาเมเซีย
ว้า
โดนอากาดาเมซี่ย้ำกระหม่อม
ไม่ตอนนี้เอ้ยเอ้ยสีฟ้าอย่าแน่อย่าแน่
เฮ้ยเฮ้ย
มึงไป หนึ่งสี่กับไอแดงอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสี่วอลเลย์บอล
บ้าก็บ้าก็
เออ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เออ ทำไมเพื่อนเรามาเกิดตรงนี้เยอะจังเลยวะ
โอ้ย ไม่รู้อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้าก็เอ้ย
เอาไม่รู้อีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยำกระหม่ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเยอะเกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนเยี่ยมบารกงเฉียด
นี่ก่อนแล้วสกิบดี เราคิดถึงนายนะดาฟักบูม
เออพอได้แล้ว
นายไม่ลงคลิปสักที
ก่อนที่ดาวฟักบูม ก่อนที่ดาวฟักบูมจะมาเห็นแล้วจากนั้นก็ปรับคลิป
แล้วถ้าเขามาพิมพ์จริงอะ
ไม่ชิบหาย
ไม่ไม่เว้ยถ้าเขามาพิมพ์ว่าฉันขอบคุณที่นายคิดถึงฉันเออ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ขอบคุณแต่เขาด่าล่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แล้วเราจะฟังภาษาภาษาเขาออกแล้วเพื่อนเขาเป็นภาษาอังกฤษนะ
น่าจะออก
โอ้ชิโอ้ขอบคุณมากสีแดง สีแดง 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 สีแดง
ใจเย็นเพื่อน
สีแดงใจเย็น สีแดง สีเหลืองเลยนะเว้ยโอ้ไข่แตกเอ้ย
เพื่อน
ไข่แตก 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 ไข่แตกไข่แตก
ฮะใครเนี่ยเหรอ ยี่สิบสามคนหนึ่ง
ยี่สิบสามเหรอ เออ ถ้า
กับอีกสิบสอง
ถ้ายี่สิบสามจริงทำไมเขาไม่ใส่ผ้าคลุมล่ะ
เขาค่อยไม่อยาก
ไม่อยากใส่หรอ ดูดูเลเวลแป๊บ
มั้ง
ไม่มีให้ดูด้วย
ยี่สิบสามจริง
เออ มีคนเวลสิบสองด้วยนะ มันแปลก
ใช่ก็อีกนี่
ๆ อืม เก๋มาก
มันแปลกๆว่ะ
ใช่และอีกอย่างลืมถอดหมวก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร
เพื่อน นายวางบล็อกแปลกๆนะ
อ๋อเขากำลังสร้างพีระมิด เออ อย่าคิดลึก
พีระมิด
เออ พีระมิด อย่าคิดลึก
ที่หน้าตาแปลกประหลาดไปนิดนึง
เออ แปลกประหลาดไปนิดนึงเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เราไปบุกสีสีสีอะไรนะ
แล้วว่ามันไม่ชอบมาพากลสีเหลืองมันตายเร็วไป อืม
เพื่อนนายเตรียมบล็อกมาด้วยสักนิดนึง
สีแดง เออ เตรียมมาแล้ว
มันมาบุกสี สีอันนี้กัน
สีอะไร
สี
สีเขียว
สีเนี่ย
สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
เออ สีฟ้า
มันเรียกสิเกาะไม่มีอะไรเลย
มันเกาะไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
มา
โอเค
ไปฆ่า ไปฆ่ามันมันกำลังทำอะไรไม่รู้
เราต้องทะยานอากาศ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ๊ยเกือบแล้ว
เพื่อนทะยานอากาศไม่ต้อง
เอ้ย เกือบทำให้เราตก ขึ้นมา
ขึ้นอยู่
ลืมถอดหมวกอีก เราต้องไปอย่างสามัคคีคือพังนะเพื่อน สามัคคีคือพังและไข่ยังแตกแน่ มาดีฟ้า ต่อยมันเพื่อน ต่อยไข่เลย โอเค นั่นแหละ
มัน
นั่นแหละ นั่นแหละเรียบร้อย
ไปละ
เราได้ทรัพย์สินและมูลค่า
ไปไหม เราจะกลับไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
เอ้ยได้ได้ได้
ไปได้ด้วย ไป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 
แต่เราประกาศเอกราชไปแล้วเพราะ
เรียบร้อย เฮ้ย เราเหลือแค่สีเดียวคือสีแดงว่ะ ทำไมเสียงแปลกไป
ได้เวลาเป็นคนชั่วแล้ว
คนชั่วพร้อมกับความดี
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย ไอ้เขียว ไอ้เขียว ไอ้เขียวมันเอาจริง ไม่ใช่ดิ ไอ้แดง ไอ้แดงมันเอาจริง มันเอาจริง มันเอาจริง มันประกาศสันดาน
เพื่อนเราค่าสีแดงเมื่อกี้
โอเค
ได้ตังค์มาเยอะเลย
เลือดกูเหลือสี่สิบ
ได้ตังค์มาตั้งเจ็ดสิบสาม
เฮ้ยไอ้แดง ไอ้แดง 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 มันใช้โปร เราตีมันไม่เข้า
เออเล่นโปร
เออ
มีคนเล่นโปร
เออ คือ เรียบร้อย ไปคน มันใช้โปร
มันใช้โปร
มันฆ่าไม่ตาย
ว้ายสกี
เออ ช่างมัน
แบบอย่าบอก
ช่างเสียงเมื่อกี้ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยเสียงเมื่อกี้
มันคือเสียงของจิ้งจก
เออ ไม่ใช่ละ
แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่นิดดี้แลนด์เอ้ยไม่ใช่
เป็นเสียง ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ
สกิบิดี้แลนด์
ไอ
อ้าว
คนนี้เขาชื่อว่าภูผาที่โผล่มาในคลิปตอนที่เล่น
เหลือสองคน
Skibidi Toilet สามปีแล้ว
เพื่อน เราเหลือสองคนแล้ว
เสียงยังเด็กอยู่เลยตอนนั้น
เราเหลือสองคนเพื่อน
สองคนแล้ว
อ้างว้างมากเลยตอนเนี้ย เอ็งป้องกันไข่ก่อนนะเพื่อน
โอเคป่ะเนี่ย
ป้องกันไข่คุณ
ไข่คนของนายเชน
ไข่ของคุณเชนอัฟเตอร์เวิร์ด
เอิมแปะคลิปแม่งเลย
ไม่งั้นเขาจะไข่เหลือข้างเดียว
โอเคถ้างั้นแปะคลิปแม่งไปเลย
แต่ว่า
อืมแปะคลิปนายเชน พิมพ์ว่าช่องนายเชน แค่นั้นไปดูนะ
เพื่ออะไร
ดูแม่งเลย เราดูกันแล้วเห็นไหม
นายเชนไข่เปื่อย
ถ้าเกิดมาเห็นนี่จบเลยนะเขาเห็นเนี่ย เขาเห็นนี่เราจบแล้วนะ
ก็มันเป็นเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงแล้วถ้าเกิดเขารู้ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดเขามาดูอันนี้จบเลยนะ
แต่เราไม่ควรพูดแค่นั้นแหละ
เราโดนเออเราโดนได้ยับ
เอ้ยไม่นะ
อะไรเพื่อน
จะโดนสกิบิดี้
ไอแดงมันเป็นนักซิ่ง
ใช่ไอเมื่อกี้เราไม่ได้โดนไอแดงเราโดน
ไอแดงมันไม่สังเกตเลยด้วยว่า กูมาแล้ว ฉันนั่นล่ะ
เอ็งอยู่ไหนอะ
จะเป็นคนมาเฟีย มาฟินเลอร์
ฮะ เอ็งอยู่สีแดงเหรอ
มาฟีมอน เอื้อ
เอ็งอยู่สีแดงเหรอ
ใช่เพื่อนแล้วกูกลายเป็นขี้
เดี๋ยวนะ โอเคไม่มีอะไรสีแดงกับเอ้ยไม่ใช่สีฟ้ากับสีเหลืองมันตีกันอยู่
กลายเป็น เอ็งก่อท้องแล้วเหรอ
สวัสดีเพื่อนทำไมนายยังก่อไม้อยู่เอ้ยเอ้ย
ก่อไม้อะไรก่อไม้อะไรอ่า
ตายไปมึงอะ อย่าห้าวนะน้อง
มูฮ่าฮ่า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าห้าวกับพี่สกิบิดี้ดอมดอม
อืมดมดม
พูดไปทำไมไม่รู้
เพราะไม่มีสาระอะไรเลย เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีอยู่แล้ว
ช่องเราเคยมีสาระด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องหนีแล้วหนีให้รอดหนีให้รอด
ถ้าเองไม่รอดเหรอเพื่อน
เพราะตอน เพราะว่าตอนนี้ทองเรามีห้าสิบเอ็ด
ซื้ออันนี้ด้วยนะเพื่อน
แล้วก็เหล็กอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
สิบเอ็ด
หมัดหมัด เอ็งดูหมัดเรา หมัดทอง
เพชรเหรอ
หมัดเออใช่หมัดเพชรแล้วก็มีระเบิดอีกแปดลูก เอาไปยอมกระหม่ำมันดีกว่า เดี๋ยวระวังตัวนะเพื่อน จะอ้อมไปอีกฝั่ง ปราบใจที่ไอแดงมันไม่รู้ตัวว่ากูกำลังไปบุก
เพื่อนเดี๋ยวกูจะเก็บทองให้มากที่สุดเพื่อไปย้ำกระหม่อม
จำกับ คิดว่าโง
เพื่อน่ ว่าสีเหลืองกำลังจะไปบุกฐานเรา เฮ้ยสีเหลือง
ฮะ เฮ้ย
นายเชนอัฟเตอร์เวิร์ด นายเชนอัฟเตอร์เวิร์ดต้องปลอดภัย
เรียบร้อย ไอ้แดง ไอ้แดงกลายเป็นขี้แล้ว มันกลายเป็นขี้ลาดน่อง น่องลาดขี้ น่องลาดขี้คืออะไร
เพื่อนเองบอกว่าคำว่าโดนแบนไม่ใช่เหรอ
เออ เออ
ช่างมัน
เซนเซอร์ เซนเซอร์ จบ คำเดียว
เซนเซอร์เป็นเหรอ
เป็น
ที่ไหนล่ะ
ทำ CapCut ไงล่ะ CapCut ช่วยทุกอย่าง
เพื่อนตอนนี้ระเบิดเรามีเยอะมากตอนเนี้ย
คนคนทำ YouTube ตั้งสามปียังไม่รู้เกี่ยวกับ CapCut ได้ไงล่ะ
ใช่ไม่น่ารู้
เอา What อืม มานี่ฟ้า
มึงรู้ใช่ไหมว่ากูไปชดเพื่อน
เออ ใช่ มานี่ไอ้ฟ้า อืม ตีอัดมุมโนมุมอัดตี คืออะไรวะ มุมอัด
มึงพูดเองแล้วมึงงงเองคืออะไรเพื่อน
มาดิ ไอ้ฟ้า ไม่ใช่ ไอ้ไอ้แดง ถ้า ถ้าเน็ต ถ้าเน็ตกาก ถ้าเน็ตกากก็ตายนะ เรียบร้อย เน็ตกากก็ตายนะ นิทานนี้สอนให้รู้ว่า เน็ตกากอย่าซ่า พูดไปทำไมไม่รู้ เพราะไม่มีสาระ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงแดงเฮ้ย
ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง
อย่านะเฮ้ย
ไอ้แดง
เดี๋ยวโดนนะเฮ้ย
อย่าโดนซิกมานะเว้ย
เอ็งตายมาเหรอเพื่อน
บอกตายนานแล้วเพื่อน ตายตั้งแต่ไปบุกสีแดงแล้วตีไข่มันแตก
ตีไข่มันแตกแปลว่าเอ็งสละชีพอ่ะนะ
ใช่เพื่อน
มึงมาสิไอ้ไอ้ฟ้าเฮ้ยเฮ้ยแดงแดงเฮ้ย
ไอ้แดงอุ๊ย
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อย่ายุ่งถ้าไม่อยากตาย มีซีโฟอยู่ด้วย
เรามีซีโฟเก้าลูก
รู้อะไรไหมเราเราสัญญาอะไรไว้นะตอนตอนต้นคลิปอะเราสัญญาว่าอะไร
จะไม่พูดคำหยาบ
ใช่แล้ว <laughs> อืมสุดยอดไปเลยเว้ยสัญญาว่าตอนต้นคลิปว่าจะไม่พูดคำหยาบแต่ตอนหลังมาพูดคำหยาบ
เกือบตายก็ไม่
เย้ยแล้วฉันก็ตาย
ไม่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 ตาย
กูนี่ตาย
จะรอด
รีบรอด
ไปถึงบ้านช่วยด้วยโอ้มันฆ่าฉันและฉันมีระเบิดตั้งเก้าลูก
มันฆ่าฉัน โอ้ย
เธอ
เอาไปทำอะไรวะ
ฉันกำลังจะร้องไห้
ฉันนั้นน้ำตาสำคอ
น้ำตาลูกผู้ชายจะไหลเป็นครั้งแรก
อืม มันไหลนานแล้ว
ยังไม่ไหลเพื่อน
ไม่หมายถึงตอนนี้เออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อะไร
ระวัง
อะไร
สีแดง
อ้าวหลบ
เราเป็นดิจิตอลอะ
กูรอดแล้ว กูรอด มาดิ
ปาระเบิดใส่มันสิเพื่อน
ไม่รู้ตัวเหรอว่าเกาะกูเปลี่ยนไปอ่ะ
เอ้า
อ้าว มาประจันกันสิไอ้น้อง มีบล็อกเยอะกว่าว่ะ อ้าวเอาชิบหายละ กูลงแล้วกัน ไปอยู่แล้วจ้า
ทัวร์ลง ไปด้วย
ถ้าบล็อกมันเท่ากันขนาดนั้นกูไม่อยู่แล้ว ไอ้เขียวไม่รอดแน่ อ้าว ไอ้ฟองเหรอ
อ่ะ
นึกว่า
เอ็งบอกสีเขียวไม่รอดแน่อะไร
<laughs> นึกว่าคนอื่นลืมว่าสีเขียว มุกต้องเยอะหน่อย
ก็เราต้องสีเขียวนะเพื่อน
มุกต้องเยอะหน่อยเพื่อน มุกต้องเยอะหน่อย แล้วเล่นตานี้มาสิบกว่านาทีแล้วนะเพื่อน อีกสี่นาทีแล้วต้องหายแล้วนะเพื่อน
สลายม็อบเหรอเพื่อน
ใช่สลายมอบ พูดง่ายๆคือหายตัวกลับบ้าน
โอเค งั้นเราต้องจัดการพวกนี้ให้เร็วที่สุด
ใช่จัดการพวกนี้และฆ่าพวกนี้เร็วที่สุด นี่บินแม่งเลย บินแม่งเลย จะออกไปแตะขอบฟ้า
กูไปแกขอบโต๊ะ
<laughs> นิ้วชนขอบโต๊ะใช่ไหม
ใช่
เออเออหาจังหวะขุด หาจังหวะขุดแต่หาไม่ได้เลยว่ะเอือ
เยอะสุดขอบโต๊ะถ้าเยอะกว่านี้ไม่น่ามี
ใช่ แต่ถ้าจะขอบขอบ
ถ้าเยอะกว่านี้ขอบหน้าต่าง
ถ้าเยอะกว่านี้ก็ขอบ
ขอบตึก
ก็ ขอบตึก ถ้าเยอะกว่านี้ก็ขอบเออห้องเรียกผู้ปกครอง
เพื่อน เราห้ามตายเด็ดขาดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร โอ้ชิตเอ็งรีบมาอัปเกรดเร็วๆกัน ไม่แบ่งเลยอะ
เป็นไงล่ะเกาะเพชรแล้ว
เพชรแล้วเพชรอีกเพชรต่อ
เพชรตก
เพชรต่อเพื่อนไม่ใช่เพชรต่อ
อุ้ย
มักบุยกิโจ เมื่อกี้
มักปุยกิโจมักปุยกิโจมักปุยกิโจ
ฆ่ามันได้ปะ
ได้เพื่อนได้เพื่อน
เอ้า มันล่วงไปด้วย
มักปุยกิโจตกไปแล้ว
มักบุยกิโจ
ใช่มักปุยกิโจ
อย่าลบครับอย่าลบครับอย่าลบลบเป็นศีลข้อสามครับ
อืมอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวว่ะไอ้นี่มันเกเกินขึ้นเหนือ
ทำอะไรของเอง
จะฆ่าไอ้เหลืองแต่มันมี มันโปรเปล่าวะ ไม่เห็นเมื่อกี้เห็นไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามันแวบๆมันอาจจะมันอาจจะเน็ตปิงก็ได้เหรอ เอาเดี๋ยวฆ่าเอา อยู่ดีๆก็ได้รางวัลค่าได้พันพันห้า
โอ้ไม่
เอ็กซ์ พี เอาอยู่ดีก็ได้รางวัลเฉย
กูฆ่าไอ้ฟ้าไปหนึ่ง
ค่ายฟ้าเหรอ ว้าว
มันมีเห็บ
เห็ดหอย
เอ้ยจะตายจะตาย
หอยเห็ด เห็ดหอยหอยเห็ดเห็ดหอยหอยเห็ด
Skibidi
ซื้อบล็อกเพิ่มหรือซื้อธนูดี
อะไรนะ Skibidi ซื้อบล็อกเพิ่ม
หรือจะซื้อธนูดือ ม ถ้าไม่เห็นละแวกนั่นเหรอ ละแวกนั่นนะ เห็นด้านหน้าไหม
ก็เห็น
มันมีสีเหลืองปนเปี้ยนอยู่ จะใช้หมัดทองคำต่อยหน้ามัน ช่วงนี้สีเหลืองมันกำลังป้นเปี้ยนเพราะฉะนั้นฆ่าความผิดหวังผิดบาปผิดความแกของมัน มานี่ สีเหลืองแล้วซ่า อย่ามะนาว
เพื่อน เราต้องจบทุกอย่างภายในตอนนี้
อย่ามะนาว ทำไมอะวะ
ไม่งั้นเวลามันจะมากเกินไป
จะออกไปเตะขอบฟ้าได้แค่ขอบดินถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็ขอบโต๊ะ หายไปในอวกาศ
กูจะฆ่าสีเหลือง
เอ่อ
มานี่มาตีกับกูเพื่อน
อือ
ไอเหลืองเวน
อืออือแกแก อืออือแกแก
มาสิ แน่จริงอ่ะมา ลูกผู้ชายหน่อยดิโอ้ย
แล้วผู้ชาย
ลูกผู้ชายดันดีฮีโร่ฮีโร่รู้จักเปล่า
แล้วถ้าเกิดมันเป็นผู้หญิงอะ
เอาชิ
ไอเหลืองอะไอเหลืองอะต้องการไอเหลืองอะ ตอนนี้ต้องการไอเหลืองเลยอะ อ้าว
ก็มันมีแค่ไอเหลืองไงเพื่อน
มันเหลือแค่สองคนเมื่อกี้มันมันใครตายวะ ใครตายวะเมื่อกี้แต่ที่รู้กูจะตายเองแล้ว กูจะหายขอบฟ้าแล้วเพื่อน โอ้กูจะหายขอบดินแล้วเนี่ยตอนนี้ กูจะไปขอบดินแล้ว ขอบดินที่ว่าก็คือเข้าโลงศพเนี่ย
โอ๊ยจะตายจะตาย
เรียบร้อย
กู กูอุตส่าห์เก็บเพชรมาตั้งเยอะ
<laughs> เจ็บปวดไปทั้งหัวใจ ร้องไห้กับตัวเอง
ได้เวลาแล้ว
ถึงแม้เพลงจริงๆมาแล้วอะ
ซีเรียสโหมด
ซีเรียสโหมดพูดเยอะๆหน่อยเดี๋ยวไม่มีมุก
เพื่อน
ฮะ
สีเหลือง
สีเหลืองเลยเหรอ
กำลังไป
เอ้ยเดี๋ยวสีเหลืองเกาะเบนล็อกมันจะมาฆ่าสีเรา
มันกำลังไปสนี
มันมันมันจะขุด
ชิบหายแล้ว
มันจะขุดบล็อกเรา ไอเหลืองคิดว่าจะชนะเหรอ แต่สีเหลืองมันตายก่อนเหรอมันโง่
โอ้
อู้ชิตไปละ
โอ้ย
มารับวิ่ง
ไอ้เพื่อนเนี่ย
เพื่อเฮียอะไรมาช่วยแล้วเฮีย
โอ้เพื่อนเหี้ย
ไปด้วยกัน
มึงทิ้งเวรกรรมไว้กับกูเนี่ยนะ
ไปด้วยกันไปได้ไกลแล้วกูก็หายไปเลย ไปด้วยกันนะไปได้ไกลแต่ฉันนั้นทิ้งแกไปแล้วเขาเอา จบ Goodbye motherfucker.